อ่ามานี่ก็บ่มีหยังหวังว่า
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จิตหนึ่งใจเดียวกันด้านสามัคคี เนาะอยาก
ยามแลงแลง
เฮ็ดขึ้นในบ้านเฮาจังสุขจังงาม เฮ็ดขึ้นในบ้านเฮาจังเกลี้ยงจังขาวเนาะก็ล้วนแต่เฮาปฏิบัติเอาเองเนาะ อ่ะ มานี่ก็ขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องเนาะหวังว่าจะจบ
กว่าจะทำอะไรสำเร็จมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะทุกคน เนาะ มันบ่ง่ายเลยเนาะ มื้ออื่นซุมเราว่าสิเกี่ยวข้าว ว่าสิจ้างเกี่ยวข้าว หากได้ผัดคือมืดฝนพี่น้องทางน่ะ น่ะ มืดฝนเลยนะ ฝนตกเลยนะ ทางนั้นน่ะ เบิ่งพยากรณ์อากาศน่ะ คือว่าบ่มีฝนว่ะ มานั่งแลเบิ่งบ่อนสิ ตั้งร้านขายของเนาะ พี่น้องเนาะ หลายคนก็คือสิใจจดใจจ่ออยู่ อยากเห็นมื้อนั้น ส่วนมาก Fc Fc ของเรา Fc ของบ้านสีเขียว ก็รอเบิ่งให้สนับสนุน รอเบิ่งรอชม วันที่เราสำเร็จ อือ มีแต่สองคนที่บ่รอเบิ่ง ที่บ่รอเบิ่งวันที่เราสำเร็จ ใคร ใครเหรอบ่าวบอยที่ไม่รอดูความสำเร็จของบ่าวบอยน่ะ นึกออกไหมฮะ นึกออกไหมครับว่าใคร ถ้านึกออกแล้วพิมพ์ลงมาเลยครับ แต่มันก็บ่ได้ง่ายๆดอกพี่น้อง เพื่อสิ อันนี้เนาะ วาดภาพไปก่อนก็จักมันสิเป็นจั่งใด คันวาดภาพไปก่อนน่ะมันหัก เออ มันหักดูดีโลดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <laughs> ความเป็นจริงน่ะจักมันสิออกมาดูดีส่ำใด ความฝัน ความฝันสุดท้ายแหละนี่นะ มันเป็นความฝันสุดท้ายพี่น้อง เคยคิดมาตลอด แต่รู้ความมา แต่ใหญ่ขึ้นมาเคยคิดมาตลอดว่าอยากใช้ชีวิตแบบอยู่แบบบ้านบ้าน บ่อยากอยู่ไกลบ้าน เราเป็นคนที่ห่างบ้านบ่ได้พี่น้อง เป็นคนที่คิดฮอดบ้าน อ้างว่าคิดฮอดบ้าน ที่จริงมันบ่ได้แม่นคิดฮอดบ้านดอก คิดฮอดแม่ อื้อ สิห่างแม่บ่ได้ดอก การที่เราจากพ่อจากแม่ไปนั้นมันแค่เป็นความจำใจซื่อเนาะพี่น้อง มันจำเป็นซื่อเนาะ ก็เลยต้องได้จากกัน จากกันไปแล้วก็คิดฮอดกัน คิดฮอดแม่พี่น้อง อยากอยู่ใกล้ใกล้แม่ อยู่ใกล้ใกล้แม่แล้วมันแบบมีพลังเดะ ได้รับความอบอุ่นเนาะ ถึงเราสิทุกข์สิยากบ่มีอยู่บ่มีกินก็ได้อยู่ใกล้แม่แล้วก็คือจั่งว่ามีความสุขดีเดะเนาะ นั่นแหละเราจั่งเว้าว่า Fc หลายคนก็เฝ้ารอเบิ่งความสำเร็จของเรา นี่ก็เพิ่นก็รอคือกันล่ะนี่ หลายหลายคน เราเชื่อว่า เราเชื่อว่า Fc แฟนคลับตัวยงน่ะ เพิ่นสิรอเบิ่งเรา รอท่าเบิ่งความสำเร็จของเราในทุกอย่างเนาะ ถึงแม้นเพิ่นสิบ่ได้ซัปพอร์ตช่วยเหลืออิหยังเราก็ตาม แต่เพิ่นสิเบิ่งคลิปให้เราโดยการที่บ่ข้ามโฆษณา จริง เราเชื่อว่ามี มีหลายคนที่คิดแบบนั้นแล้วก็พร้อมสนับสนุนเรา บ่มีเงินที่สิฝากมาให้เราใช้หรือว่าบ่มีของที่สิฝากมาให้เรา ซัปพอร์ตเรา แต่เพิ่นก็เบิ่งคลิปให้ บ่ข้ามโฆษณา พอให้เรามีรายได้ เพิ่นก็บ่รู้ดอกว่ารายได้ของเราน่ะได้ ได้หลายปานใด อือ เพิ่น เพิ่นก็บ่สนใจอีกนะ Fc แฟนคลับตัวยงน่ะ เพิ่นมีแต่แบบว่าอยากให้เราได้ มีแต่อยากให้เราได้อย่างเดียว พร้อมที่สิสนับสนุนเนาะ แต่ว่าการสิเฮ็ดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายง่าย ไม่ใช่ง่ายง่ายเนาะพี่น้อง กว่าสิได้หยังมามันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ใช้เวลา ช่อง YouTube ของเราน่ะ เรายอมรับอยู่ว่า ณ ตอนนี้นะ รายได้จาก YouTube ของเราน่ะได้บ่หลายดอกพี่น้อง ก็พอแต่ได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัวแหละ พอได้ใช้จ่าย มันก็ได้บ่หลายคือแต่เก่า แต่จักปีวะ สามสี่ปีคืนหลังน่ะได้หลายอีหลี จั่งว่าเรามีเงินซื้อรถน่ะเดะ อื้อ จั่งว่าเรามีเงินซื้อรถวีโก้มาขับหั้นล่ะ เราก็ดาย แต่ตอนนี้มันก็ได้บ่หลายคือเก่าดอก ก็ การที่สิเฮ็ดร้านนี่ เราก็อาศัย เราก็อาศัยถ่ายคลิปหั้นแหละ อือ ว่างานหลักซะ งานรองก็เฮ็ดนาเนาะ ซุมเราก็ดาย เราก็อาศัยถ่ายคลิป เราก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง Fc มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ที่รักแล้วก็ศรัทธาในตัวของเราเนาะ ช่วยเบิ่งช่วยเชียร์ ช่วยให้กำลังใจ ช่วยผลักดันเราเนาะ ให้เราประสบผลสำเร็จ เงินเราก็มีบ่หลายดอกพี่น้อง การที่สิเรา อั่น มาเปิดร้านนี่นะ เปิด เอ้ย ทำร้านขายของนี่ เงินเราก็บ่ได้หลายดอก ถ้าเงินหลายนะ เฮ็ดไปตั้งนานแล้ว <laughs> แต่ก็เราก็สิค่อยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย มันก็บ่ได้แล้วปึ๊บปั๊บบาดเดียวดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ท่าเบิ่งมันก็สิใช้เวลาเหิงเติบอยู่ มันบ่ปึ๊บปั๊บบาดเดียวดอก เพราะว่าเราบ่มีเงิน เราบ่มีเงินหลายปานนั้น ถ้าเรามีเงินหลายก็คือสิแล้วในบาทเดียวเลยนะ สิ่งที่ต้องทำสุดท้าย สุดท้ายในชีวิตนี้ก็มีแค่นี้แหละที่เราคิดไว้ก็ เราก็คิดมาแต่น้อยพู้นว่า เออ อยากเฮ็ดแบบนี้ อยากอยู่ในบ้านบ่อยากไปไส อยากอยู่ไร่อยู่นา มีรั้วมีสวน ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ ปลูกนั่นปลูกนี่ มีสวนเลี้ยงสัตว์ไปนำ ก็ด้านหน้านะเราสิเฮ็ดเป็นร้านขายของคือเราเว้าหั้นแหละ ด้านหลังมานี่เราก็สิอ้อมรั้ว สิเอาเสาปูน ก็สิค่อยเก็บเงินไปหั้นแหละ บ่แม่นว่าสิจวดมาบาดเดียว มันบ่ได้มีเงินปานนั้น แล้วก็สิเอาเสาปูนอ้อมไปฮอดพู้น แล้วบ่อนเดินนี่ก็สิปลูกหญ้าว่ะ ไว้ให้งัวให้ควายกินบัดยามฝนน่ะ แต่ก็อ้อมฮอดพู้นแล้วก็อ้อมเสาปูน ใส่ตาหน่างเหล็ก แล้วก็สิปลูก สิปลูกพวกหมากไม้ พี่น้องถ้าเกิดว่าเราปลูก อั่น ต้นไม้แบบประเภทกินหมาก ต้นหมาก ต้นหมากมี่ หมากม่วง เอ่อ หลายหลายอย่างน่ะ ต้นดู่สองต้นนี่สมควรเอาออกบ่หรือแนวใด ฝากถามพี่ๆทุกคน ว่าสิปลูก ปลูกต้นกล้วยแหน่ หมากม่วง หมากมี่ ละมุด ลำไย ปลูกไปเบิดหั้นแหละเนาะ แนวใดที่มันกินได้หั้นเดะ ประเภทหมากไม้นะ ก็สิปลูก <coughs> แผนการก็สิขุดคลองแล้วก็สิใช้โซลาร์เซลล์แหน่ หั้นเดะ เราก็สิอยู่แต่กับรั้วกับสวนเรา แก่มาแล้ว อื้อ อายุหลายขึ้นแล้วมันบ่อยากไปไสแล้วเดะ ก็สิอยู่แต่กับรั้วกับสวน ร้านขายของก็สิให้น้องเบิ่งหรือว่าคนใดเบิ่งก็ได้ ปีหน้า เผื่อปีหน้าพี่น้องเอ้ย น่าสิแล้วอยู่ร้านเรา น่าสิได้ขายอยู่ ปีสองพันยี่สิบห้าเดะ น่าสิได้ขาย ของน่ะ คิดว่านะ มาคำนวณเบิ่งงบตัวเองแล้ว เนาะ เดี๋ยวก็เขาเจ้าก็สิมาถมที่ให้นี่ มาปรับหน้าดินแล้วก็สิถมที่ ก็สิเบิดไปหลายเติบแล้วก็สิเข้าไฟ อันเว้า อัน อันเว้าให้ฟังนี่บ่แม่นว่า อยากหาให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเดะ ถ้ามีคนช่วยก็ดีคือกัน อ๋อ เดี๋ยวพี่จะช่วยเข้าไฟให้นะ เข้าไฟก็หนึ่งหมื่นบาท ถามราคามาเรียบร้อย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะถมที่ให้นะ เออ ก็ยินดีพี่น้องเอ๋ย เราก็บ่ได้ปฏิเสธเดะ ถ้าผู้ใดอยากช่วยเราก็ได้ บ่ได้ปฏิเสธ อันนี้เว้าตามตรงเว้าเรื่องจริง โอ๊ย อยากได้แต่จากผู้ใหญ่ใจดี อือ อยากได้พี่น้อง ผู้ใดแหน่บ่อยากได้นะ อยากได้เดะ เราอยากได้ เนาะ ศีล อั่น ควายตัวนั้นน่ะ จักเสือกมันคาหยังในหนองน่ะ ดึงเราบ่ขึ้น กูบ่กล้าลงนะกูย้าน จักลงไปแนวใดจั่งว่าเสือกไปคาอยู่ในหนอง เพราะว่าดึงแนวใดก็บ่ขึ้นเสือกก็ดาย อยากได้แต่นำผู้ใหญ่ใจดี แม่น ทุกมื้อนี้ก็ เราก็อยู่รอดมาได้ก็ญ้อนผู้ใหญ่ใจดี เนาะ ทั้งคนลาวคนไทยหั้นแหละ <laughs> บ่แน่ได๋ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ อือ เทื่อแบบว่า อ้อ น้องบอย เดี๋ยวพี่จะ โอ๊ย น้องบอยนี่อยากได้แต่กับพี่เหรอ กับป้าไม่อยากได้เหรอ อ๋อ น้องบอย เดี๋ยวป้าจะช่วยเข้าไฟให้นะ หนึ่งหมื่นบาทน่ะ เดี๋ยวป้าจะช่วยเอง เออ น้องบอย เดี๋ยวพี่จะช่วยทำกำแพงนะ เออ น้องบอย เดี๋ยวพี่จะช่วยทำห้องน้ำนะ แน่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้อง มันบ่ได้มีความแน่นอน แต่ว่าต้นนี้น่ะสิได้เอาออก มันก็สิใช้เวลาไปโดนเติบอยู่พี่น้อง ความคิด ความคิดเด้อ คิด คิดเอง มโนไปเองหั้นแหละว่า ถ้าเป็นไปได้นะ เราอยากขึ้นบ้านใหม่หรือว่าขึ้นร้านใหม่นะ ให้มันตรงกับวันที่หนึ่ง มกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง วันที่หนึ่งมกราคมวะ อยากขึ้นนะ ถ้าเป็นไปได้วะ ที่เหลือน่ะเราก็สิค่อยทยอย อั่น ค่อยเฮ็ดไปตามงบเราหั้นแหละ คนกระเป๋าบ่ใหญ่เนาะ โอ๊ย บ่เชื่อดอก โอ๊ย คันเว้าเรื่องจริงน่ะบ่มีไผเชื่อดอกพี่น้อง แต่เป็นหยังเราอยากเฮ็ด เออ ความคิดว่า เออ คืออยากเฮ็ดแล้วก็คือต้องเฮ็ดซะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวความอยากมันสิหาย เนาะ ความอยากมันหายไปแล้วก็แล้ว แล้วก็คิดเป็นทางใหม่แล้วก็แล้ว เดี๋ยวสิบ่อยากเฮ็ดบัดนี้ ตอนที่อยากเฮ็ดนี่ เราเป็นคนที่แบบว่า อื้อ คันเราอยากเฮ็ดแล้วคือเราเฮ็ดหั้นนะ อยากทำก็ทำเลยหั้นนะ พอหรือบ่พอก็ หากให้เป็นหนี้นะเราบ่เป็นดอก เงินเราน่ะน่าสิพออยู่ เฮ็ดร้านนี่ คือเราเว้าหั้นแหละหลายเทื่อแล้ว ทำร้านขายของนี่เงินบ่าวบอยน่าสิพออยู่พี่น้อง ณ ตอนนี้ แต่ก็ใช้เวลาไปเรื่อยเรื่อยก็น่าสิพออยู่ แต่ <laughs> แต่บ่มี แต่เงินที่สิซื้อของเข้าร้านนะ คงต้องรอไปอีกเนาะ ค่อยค่อยไป อ้าว น้องบอย เดี๋ยวป้าจะช่วยซื้อของเข้าร้านให้นะ น้องบอย เดี๋ยวพี่ซื้อของเข้าร้านให้นะ อือ ก็ยินดีขอบคุณมากนะ ขอบคุณล่วงหน้าครับพี่ ขอบคุณมากมากครับป้า อ้าว มันก็บ่แน่เดะพี่น้องเอ๋ย ขนาดไก่หั้นน่ะ ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้เรามาเลี้ยงหั้นเดะซะเนาะ ก็บ่แน่ หลายคนก็บอกว่า ทำความดีน่ะมันยาก แต่ทำไปเถอะ สักวันความ ความดีน่ะจะหนุนนำเราเอง เราเชื่อพี่น้อง เชื่อ ในส่วนตรงนี้นะ ทำดีได้ดีน่ะนะ ก็เว้ายาวแหน่พี่น้องมื้อนี้ เฉลยแล้วกัน มีสองคนที่บ่รอเบิ่งความสำเร็จของเรา ก็คืออีพ่อกับอีแม่ อื้อ อีพ่อกับอีแม่บ่รอเบิ่งความสำเร็จของเรา เว้าพื้นความตายเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผห้ามได้ แล้วก็บ่มีผู้ใดอยากตาย ขนาดอีพ่อกับอีแม่เลายังบ่ได้อยากตายเลยเนาะ แต่มันห้ามกันบ่ได้ มันห้ามบ่อยู่ ถ้าห้ามความตายได้นะ คนก็คือสิล้นโลกเนาะพี่น้อง ทุกคนก็คือสิล้นโลกแล้วปานนี้ มนุษย์คือสิล้นโลกแล้ว ถ้าบ่มีการตาย มีส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ต่อไปก็สิอยู่แต่กับฮั้วกับสวน ปลูกนั่นปลูกนี่ หมากพริก หมากถั่ว หมากแตงเนาะ มีน้ำซะ น้ำโซลาร์โซกโซลาร์เซลล์ เออ บ่าวบอยเดี๋ยวอ้ายสิอั่นช่วยอั่นโซลาร์เซลล์เด้อ โอเคอ้าย ขอบใจหลาย บ่าวบอยเดี๋ยวป้าจะช่วยนะ เรื่องค่าโซลาร์เซลล์นะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะ โอเค ขอบคุณมากนะครับป้า มันบ่แน่พี่น้องเอ้ย เราก็เว้าไปซั้นแหละ มีผู้ช่วยเราก็เอา ถ้าบ่มีผู้ช่วยเราก็สิค่อยเฮ็ดไป สิเป็นอิสังเดะ หลายคนก็สิคิดว่าเรามีเงินหลายจั่งสิเฮ็ดนู่นนี่นั่น แม่น หลายคนมันต้องคิดอยู่แล้ว แต่ความจริงแล้ว มันก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นดอก คันมีเงินหลายน่ะ โอ้ย จวดจ๊าดบาดเดียวนี่แล้วเบิดเนาะพี่น้อง เฮ็ดร้านปึ้มปั๊มปึ้มปั๊มปึ้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มขึ้น แล้วเรียบร้อย ขึ้นร้านใหม่ขนของมาลงร้าน ขายของจั๊วะเจี๊ยะจั๊วะเจี๊ยะ ด้านหลังก็ เอ่อ อ้อมเรียบร้อย ติดกำแพงคักแน่จั่งซี้บ่ คันแม่นมีเงินหลายนะ เงินเพื่อสิได้มาแต่ละบาท มันบ่แม่นของง่าย ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่ทนฟัง แล้วก็สละอันเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่ง ขอบคุณ Fc ทุกท่าน พี่พี่ทุกคน เอื้อยอ้ายทุกคนที่ซัปพอร์ตด้วยการบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็เบิ่งจบคลิปเนาะ